สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นของ ซองสุวรรณบวกล็อกกิ๊กพารวยเนาะของซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ศูนย์ศูนย์แบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองอะชอบก็จัดขัดก็ผ่านจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้มากับหลานชายสุดหล่อ มาหายาเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้อยู่นำยาแต่เรียนอยู่ที่หนองบัวลำพูแต่เสาร์อาทิตย์จะมาเยี่ยม จะมาหายาตลอดเนาะ ลูก ลูกชาย คนเล็กเนาะค่ะอ่ะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกราบไหว้พระขอพรแล้วไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เลขล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็ ของ ซองสุวรรณด้วยกันว่าจะเข้าจะปังไหมกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเอาไปเย้าๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมาตามสัญญาแล้วว่าสิลงให้ก็ลงให้เลยเนาะค่ะเนาะถึงจะดึกจะดื่นยังไงก็ลงให้เลย จะได้เอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้ฝัน เพราะว่ามาดามสิได้ฟ้าวลงรัฐบาลไทยเนาะ ใกล้เข้ามาอีกแล้วเนาะค่ะ จะได้รีบลงรัฐบาลไทยให้ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ต้องการรัฐบาลไทยนำเนาะแต่ว่าลาวพัฒนาเข้าไปเต็มๆของซองสุวรรณ เป็นจังใดหมานบ่พ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเข้าไป ศูนย์ศูนย์ได้อค่ะ แล้วก็สองสองไปทางอุบล บัดนี้ให้ถามแน่พ่อแม่พี่น้อง ถามพี่น้องทางอุดรแน่มาดามก็อยู่หนองบัวลำพูบ่ไกลกันปานใด ทางหนองทางอุดรเพิ่นคือจังเพิ่นว่าได้สองศูนย์พะนะ สองศูนย์นี่มันสิอันลาวออกสองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าเนาะ ก็สิเป็นหาตัวท้ายนี่แหม อยู่ทางหน้าแหมสองศูนย์เพิ่นว่าได้สองศูนย์อยู่มาดามพะนะ เอ้าถามเด้อผู้ใดอยู่แถวอุดรเอาทางใดแท้บาทนี่ มาสร้างว่าแท้น้อบาดนี้คือจังหลายหลากหลายทางแท้บาทนี่ สิบ่ถือเป็นละหูดละหวยพุ่นบ่ <laughs> คันเอาซื้อทางปานนี้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งกลางพร้อมแหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าดีใจเอาทางใดก็ได้แต่ว่าก็อยากรู้อยู่คือว่านี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าไทยมุ่ง อยากรู้อยู่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแน่ว่าเป็นจังใดคือจะไปเอาสองศูนย์พะนะ เอามาเบิ่งประวัติของซองสุวรรณดูของซองสุวรรณเป็นจังใดโอ้ยหลุดพ่อแม่พี่น้องซองสุวรรณบ่ปานใดเด้เดือนนี้เนาะ ซองสุวรรณบ่ปานใดแต่ว่าเข้าแล้วเด้เริ่มเข้าแล้วเด้อย่าลืมว่าห้างวดติดทำสถิติมาแล้วนะซองสุวรรณ ยังบ่มีไผคือแล้วก็บ่คือไผได้ซองสุวรรณ ห้างวดติดติดมีซองสุวรรณผู้เดียวที่เข้าไป เซียนหนุ่มให้ฮอดสี่งวด เลขมีที่มาฮอดสี่งวดงวดหาหลุดอันนี้ได้หางวดงวดที่หกหลุด มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดได้อีกบ่สถิติเก่าเพิ่นเนาะเอาแล้วเจ้าคือเอาของล็อกกิ๊กมาเฮียงไว้อยู่มาดามติ เอามาตัวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถามหาอยู่ล็อกกิ๊กอย่าลืมว่าของเพิ่นเข้าสองงวดติดพุ่นเด้อ สองงวดติดเด้อค่ะ นี่งวดหนึ่ง แล้วก็อีกงวดหนึ่งนั่น ของเพิ่นสองงวดติดให้เบิ่งแต่ประวัติเดือนสองเด้นี่ เดือนเดือนหนึ่งบ่ให้เบิ่งเด้เบิ่งแต่ประวัติเดือนสองเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอย่าเบิ่งประวัติหลาย เมียเบิ่งว่าซั่นโอ้ยเบิ่งไปนำกันแหน่แล้วของเพิ่นนี่ไปเข้าทางอุบลเด้นี่ อุบลเอาสองสองทางหน้า ล็อกจิกไปทางอุบลเด้นี่แม่นบ่พี่น้องทางอุบล ว่าจังใดได้บ่หมานบ่ เอฟ ซี ทางอุบลคอมเมนต์มาแหน่เด้อเพิ่นได้เด้เพิ่นได้สองสองทางหน้าเนาะอ้าวเว้าหลายยายห่างมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณก่อนสิไปเบิ่งของล็อกจิกบาดนี่ เพราะว่าของเซียนเซียนให้เบิ่งไปแล้วเด้ลงคลิปไปให้แล้วเอาก่อนสิไปเบิ่งก็ได้เบิ่ง ของเซียนเซียนก่อนพ่อแม่พี่น้องแมวเหมียวลงคลิปให้แล้วประชันกับ ของอสุพรรณ แมวเหมียวกับอสุพรรณลงคลิปให้แล้วลาวพัฒนา ลงให้ก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามชมได้แล้วก็ของ เจตาพารวยคนสวยในซอยเดินดีสุดๆประวัติแน่นมากๆประวัติเลขวิ่งเพิ่นแน่นมากแล้วก็จับคู่ก็แน่นสุดๆเข้าไปติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจะได้ไม่ผิดหวังนะจะได้บ่เสียใจจะได้บ่ผิดหวัง และก็ของคนสวยสองงวดติดเด้อค่ะดาราคนสวยสองงวดติดเด้อพุ่นน่ะ สวมมงกุฎไปแล้วเด้ ดารานางเอกขึ้นเวทีสองรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องรอบที่สามสิเป็นจังใดสิกิ้งลงหรือว่าสิไปต่อ หรือสิได้นั่งโต๊ะกลางเก้าอี้กลางหมู่เอ้าว่าจังใดก็ขอให้ได้นั่งเก้าอี้ตรงกลางสวมมงกุฎเด้อ คุณมาดามคนสวยเนาะ บัดสิว่าให้เบิ่งแต่ซุ่มเข่าแท้ซุ่มบ่เข่าก็ให้เบิ่งแหน่ตีของลุงส่งถ้าใครต้องการได้มาแล้วนะคะ ของลุงส่งเข้าไปที่ศูนย์มาทั้งบนและล่างรูดศูนย์งวดก่อนของลุงส่งเข่าเด้อค่ะ ใครเป็นแฟนคลับอยากติดตามของลุงส่งแปดสองสองแปดนี่ก็เข้าตรงตรงๆเลยเด้ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะอ่ะรอติดตามว่าจะให้เบิ่งของไผแล้วก็ของเถ่าผู้ท่อนเนาะเข้าไปที่ศูนย์ทั้งบนและล่าง เน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์จับคู่ให้ศูนย์หนึ่งออกศูนย์ออกศูนย์ศูนย์เสียดมากๆ แล้วก็ของอสมเจียดเข้าไปที่ห้าห้าเนาะของอสมเจียดยังไม่ได้ให้มาเอารอบาทนี่เอามาเบิ่งของเลขมีที่มาเออของซองสุวรรณบาทนี้ <laughs> เบิ่งของซองสุวรรณพ่อแม่พี่น้องบาทนี้ก่อนจะไปเบิ่งของเลขล็อกกิ๊กเนาะแล้วก็สิลงรัฐบาลไทยรัวๆให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะซองสุวรรณให้มาแคปแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวเตรียมตัวแคปหน้าจอของซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนาวันที่สิบวันจันทร์ที่จะถึงนะคะสองกับสี่ตัววิ่งตัวรูดบนล่างเด้อค่ะสองตัวหกหางสองแปดสองเก้าสองศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หางสองสี่แปดสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่นะคะสองตัวเน้นสามหางสองแปดสี่แปดสี่ศูนย์สามตัวเน้นสองหางสองสี่แปดสองสี่ศูนย์เน้นที่สี่รูดที่สี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขซองสุวรรณเนาะวันนี้เรามาเบิ่งของล็อกกิ๊กเนาะของล็อกกิ๊กบ่ผ่านแต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาผ่านเนาะของล็อกกิ๊กพารวยถ้า เอฟ ซี บ่ได้เลื่อนผ่านอาจจะเห็นเนาะของเพิ่นสองงวดติดๆพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับยังรออยู่เนาะของเลขล็อกกิ๊กพารวยเฮามาเบิ่งบาดนี่ว่าของล็อกกิ๊กพารวยสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังบ่เนาะเพราะว่าของเพิ่นไปทางอุบลสอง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 ไปทางอุบลบัดนี้เฮามาติดตามชมว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังอีกบ่ล็อกกี้พารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาวันที่สิบวันจันทร์ที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนแน่นอน ล็อกกี้พารวยให้มารูดสี่กับห้าสองตัวหกหาง สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าบ่เอามาสันเพิ่นว่ามันออกไปแล้วว่าสันให้น้อยลงก็เก้าบาทนี่พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเบิ่งเบิ้ลน้ำเด้อสี่สี่เด้อ สองตัวสามตัวสี่หางก็จะมีสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่สี่ห้านะคะสามตัวสองตัวเน้นสี่หาง สี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าแปดสามตัวเน้นสองหาง สี่ห้าหก สี่ห้าแปดอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วเข้ามาแคปหน้าจอล็อกกิ๊กพารวยกับ ของ ซองสุวรรณเนาะ ว่าของไผสิเป็นจังใด มีตัวใดคือกันบ่พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ ของซองสุวรรณกับล็อกกิ๊กนะคะนี่จะเป็นของซองสุวรรณ นี่จะเป็นของล็อกกิ๊กมีตัวใดที่เหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง มีค่ะมีมีแน่นอนบาทนี่ เอางานเขาอีกแล้ว บาทนี่ละบ่ต้องลงทุนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองเสี้ยนประชันกัน สี่แปดสี่แปด มีสองหางเด้เนาะมีเท่านี้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สี่สี่เมน สี่สี่สี่แปดอ้าวเน้นที่สี่เน้นที่สี่จัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณและเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้แล้วก็โอ้ยคลิปนี้พนาพท่านขอบคุณ เอฟ ซี เลย แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ